และจุดหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะเขาให้อากาศที่เย็นสบายกับเรา นั่นก็คือเครื่องปรับอากาศค่ะ
เครื่องปรับอากาศยี่ห้อ TRANE มีวิธีการทำความสะอาดง่ายๆ โดยเปิดหน้ากากครอบเครื่องปรับอากาศขึ้น และถอดแผ่นฟิลเตอร์ออก ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อหรือน้ำสะอาดล้าง และนำมาผึ่งให้แห้ง ก่อนจะนำแผ่นฟิลเตอร์กลับไปใส่ไว้ที่เดิม และทดสอบเปิดเครื่องปรับอากาศ แค่นี้คุณก็จะมีอากาศที่เย็นสบายและสดชื่นแล้วล่ะค่ะ